เล็งก่อนหูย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 น้ำมันเริ่มเลย ขึ้นฝั่งเนี้ยเนี่ย เนี่ยแถวๆเนี้ย ลูกคอกเหี้ย น่าจะเป็นลูกคอกนะ น่าจะใช่อ่ะ ขึ้นมาแฟ่หนึ่งขึ้นพร้อมแม่มันเลย ใช่ป่าวะ ตัวมันเขียวๆหรือไม่ใช่ ไม่ใช่นะ อุ้ย นี่โดน โดนบนสะพาน วิ่งชิบหายชะโดแว้น ได้ครับชะโดแว้น โอ้ยเขียวเขียวอีเลยโอ้ยลากขึ้นเลยป้าไหม ฮะเอาเปล่า ฮะ เอาไหมผมไม่เอาหรอกผมตกทำคลิปเฉยๆ เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหรอกผมผมก็จะปล่อยแล้วนะ
ปล่อยทำไม
มันฮะป้าไปเถอะ เอาเอาไปกิน กระปอมเอครับผมเนี่ยเราเราให้ป้าแกไปเลย งัดบนสะพาน
ว่าตัวใหญ่จะดูตัว
ไซส์เจ็ดแปดขีดอาป้าไป
โอ้ย <laughs> มันจะไม่โดนนะ
ฮะกดทับมันไว้ เฮ้ย
โอ้ยป้ามา
เอาไปเถอะครับเราใส่ถุงร้านนี้ก็ได้
จะออกไปซื้อของ
อ่ะ โอเคครับผม สุดยอดมากครับโดนบนสะพานเลยร่องนี้ครับแต่เมื่อกี้เห็นปลาจิบอยู่ตัวหนึ่งจิบหลายตัวมากเลยเนี่ย ตีล็อกข้างเปล่านะครับก็โอเคเลย บนสะพาน <laughs> สุดยอดครับผม ซ้ายทีขวาที มันน่าจะเกิดลูกคอกแล้วดูสภาพหมายนะครับก็น้ำเริ่มท่วมหญ้าและอะไรแล้วเนี่ยครับ บนสะพานที่เดิม เกาะแดง โอเคครับผม สุดยอดครับ